ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 14 ข้อที่ 32 บอกว่า คนชั่วร้ายก็ถูกคว่ำลงตามการกระทำชั่วร้ายของเขา แต่คนชอบธรรมพบที่ลี้ภัยด้วยใจแน่วแน่ของเขา พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรานะคะ นิกกี้กัมเบล นักเขียนและนักเทศน์ชาวอังกฤษบอกว่า For even in death the righteous have a refuge. แม้ในความตาย พระเจ้ายังทรงเป็นที่ลี้ภัยของคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ในความเชื่อของเรา เราเห็นสิ่งดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เราในการตายจากโลกนี้ไปไหมคะ คงต้องเป็นคนที่มีใจแน่วแน่ อย่างที่ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตว่าไว้ด้วย แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เมื่อเรามองไปที่อนาคต มองไปที่ชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์ ที่พระเยซูทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา ความตายก็จะไม่น่ากลัวนะคะ ในข้อที่ 26 ของพระธรรมสุภาษิตบทนี้บอกว่า ความยำเกรงพระเจ้าทำให้คนอยู่อย่างอุ่นใจ ลูกหลานของเขาจะมีที่พึ่ง ในพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษบางฉบับจะใช้คำว่า For those who fear in the Lord, He becomes our refuge in the present and the future. ทำให้รู้สึกว่าความเชื่อทำให้เราเป็นคนชอบธรรม มีพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยสำหรับตัวเราในตอนนี้ และในอนาคตแล้ว ยังครอบคลุมไปถึงลูกหลานที่เป็นอนาคตของเราด้วย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ